อ่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่
เพราะว่านั่งเที่ยวเพิ่นโทรมาว่าหันเนาะ บ่ข่อยเฮ็ดแต่หกกับเจ็ดบ่เฮ็ดแต่เก้ากับเจ็ดบ่
สวนแม่วารีนะครับผมเพื่อมารับชมรับฟังแนวทางนะครับ
แต่มันมันเสือกมันเป็น
เพราะว่ามีเอฟ ซี ได้โทรหาทางแอดมินนะครับให้มาติดตามแม่วารีให้หน่อยว่าแม่วารี
เก้ากับ หกพอดี แม่น
อ่ามีแนวทางมาฝากหรือยังนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากแม่วารีนะครับ ว่าจะมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ไหมนะครับ
แล้วแม่ถานะพุ่น
อย่าฟ้าวฝัน
จะพาเว้าแม่จะพาเว้า
ฝันว่าตัวนี้อย่างเนี่ยเอาหินมาใส่
เอาอย่าฟ้าวฝันแม่
อ๋อ
เอาหิน
สายก็เพิ่นบัดนี้
<laughs>
เอาหินมาติ
เฮือนเราบ่อยู่หม่องหันเด้อเฮือนตัวนี้อย่างน่ะ
เออเออเออ
อยู่อยู่วางเฮือนยายกระหาเก่า
เออ
ยังไม่เห็นไป
บานนี้เราเอาหินมาใส่ใส่เต็มเบิดหนทางก็ได้เอาไม้ตีแอมไว้ยันดินหล่นลงมา
อืมอืม
แต่ว่าหินน่ะเอาไปไปปั้นเป็นพุทธรูป
อืม
บัดนี้เขาก็เลยว่า เราไปเอาไอ้เรามาเฮ็ดซอย ข่อยเลยว่าถ้าเบิ่งเด้อหินเจ้าหล่นมาข่อยสิกวดไปเฮือนข่อย
อืม
กวดบ่ได้ข่อยจะแป้นห้องข่อยจะแป้นห่อไว้ว่าซั่น
อืม
ห่อกะสร้างเวลามันหล่นข่อยสิเอาว่าซั่น
อืม
แต่ว่าข่อยบ่ทันได้อันนั่น บ่บ่ทันได้อันเบิ่ง
อืม
ว่ามันสิมีตัวใด เดี๋ยวข่อยเบิ่งแล้วคันคันข่อยว่ามีตัวใดข่อยโทรไปบอกดอกแต่เยี่ยม
อืม เอาหินมาใส่ว่าติ
ใส่สูงเลยบ่ใส่ต่ำ
ใส่สูง
เออเพียงราคาพุ่นน่ะ
โอ้
เรียกสูง
เลขอยู่สูงเอาหินมาใส่
แต่ว่า
ห้ากับหกใส่สูง
เฮือนเราสิก็สิอยู่ต่ำกว่าพระพุทธรูปพระพุทธรูปอยู่สูง
อืมอืมอืม
รูปบักใหญ่
เห็นองค์หมองใหญ่เลยติแม่
แม่น
อืม
ยกข้างเฮือนเราอยู่ในเฮือนเราแหม
อยู่ติดหนทางรถนะ
ติดหนทางรถติ
แต่ว่าเฮือนเรามันบ่อยู่หม่องเราอยู่ปัจจุบันเด้
อืม
อืม
อยู่เฮือนยายอยู่ซื้อเฮือนยายหาพี่เด้
อืม
อืม
แต่ว่าขอยก็บ่ทันได้เบิ่งคันข่อยเบิ่งข้อยก็สิได้บอกว่าบ่ให้ฟังอยู่ดอก
อืม
มันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่บ่แม่
จังว่าสิเกี่ยวบ้านเลขที่บ่หรือว่าคือเกี่ยวอ่า แก่พระพุทธรูปก็บ่จัก
เออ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 อืม
เพราะว่าได้ไปอ่อนซ้อนของเพิ่นอยู่
อืมอืมๆว่าเอาหินมากองกองบักใหญ่ฮอดหลังคาบัดนี้เนาะ หิน หินเด้อ
ต้องอยู่บ้านเลขที่เหรอ
อืม
เออเป็นนิมิตเกี่ยวกับสถานที่นี่บ้านเลขที่หม่องนั้น
หิน
พ่อนะ
เนี่ยขี้หินพระเจ้าแจนลูกลังนี่แหล้ว
อืม
หิน หิน หิน
คันเอาหินก็ห้าหก ใส่พระพุทธรูป
เออ
<laughs>
หิน
แต่ว่าพระพุทธพระพุทธรูปนี่ก็เป็นหินเด้ปั้นเอาหินปั้นเด้
เออ
โอ้
ห้า
ปั้นปางสมาธินี่ละ
ห้าก็เป็นแปดเป็นเก้าเนาะ
อืมๆๆ อืม
อืม
โอ้ผมฝันคักแท้คิดว่าอยู่ดอก
อืม
หินนี่บ่ห้าก็หกเนาะ พระพุทธรูปนี่ก็เป็นเก้า พพระพุทธรูปมันเป็นหยัง
เป็นแปด เป็นเก้า
เก้าบ่
อืม
เออ ต้องเป็นเก้า
แต่ว่าหนังสือตุไอ้อันของท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณอันวัดโพชัยกะคิวอยู่เดะ
อืม
แต่บ่ทันได้เบิ่งฝันซื่อๆบ่ทันได้เบิ่ง
อืม ฝันซื่อซื่อบ่ทันได้เบิ่ง แต่ว่าจักสิเป็นตัวใดว่าติ
แม่น
อืม คิดบ่ออกเนาะ เราบ่เห็นเนาะ คันเรา
บ้านเลขบ้านเลขที่เท่าไหร่
เอาใกล้ๆมือค่อยมาซ้ำอีก
อืม เรา ก็สิบ้านเลขที่เท่านั้นแหล้วเนาะ บ้านเลขที่บ่อยู่หั้นว่าติแม่
บ่บ้านเราบ่อยู่หั้นบ้านเราอยู่พู้นทางตะวันตกพู้น
อืมจ้ะ
ฟากไอ้อิหยังเกาะฟากศาลาพู้นเนาะบ้านตุเนียง
อืม
แต่ว่าเลาหมดหยังคือมาเฮ็ดอยู่วังนี้ซั้นเดะ
อืม ตัวนี้มันคือย้ายหม้องย้ายบ้านว่าติ
แม่นย้ายมาอยู่ช่วยเรือนยายหา
<laughs> คันฝันว่าคนย้ายบ้านมันสิแปลว่าจั่งใด
อืม
เพิ่นว่าเฮ็ดอันอยู่หั้นเรือนเลาอยู่หั้นพร้อม
<laughs> สิไปถามหากันอยู่หม้องใดเนาะบัดนี้
แล้วก็พระพุทธรูปก็เฮ็ดอยู่นั่นล่ะพร้อม
อืม
อืม
เบื้องหน้าทางตะเวนออกพอบ่ดีดี
อืม
ข้อยก็โอ้มางามแท้ผู้ใดมาปั้นให้มางามแท้ข้อยนี่แหล้วว่าซั้น
อืม
อืม
อืม เจ้าของบ้านว่า
แม่น
อืม ปั้นเองแล้วว่าติ
ถ้าเบิ่งโลดเด้อขี้หินเปื่อยลงมานี่ข้อยสิขวดไปใส่เรือนข้อยว่าซั้น
อืม
อืม
มันอยู่ใกล้เรือนข้อยว่าซั้น
อือ ๆ ๆ
ก็
กดมาใส่เรือนเจ้า โอ้ย ต้องถามเลขที่เรือนเจ้าเท่าใดบัดนี้
อืม
หนึ่งศูนย์หก
นั่น
หนึ่งศูนย์หก
เออ
เออ ใช่สรุป
โอ้ย
อืมหนึ่ง
ได้แล้ว
มันเลขออก
ศูนย์หก
สรุปได้
ศูนย์หนึ่งหกนี่
อืม
แล้ว
คักเด้อหมู่เจ้าน่ะ
โอ๊ย แม่น
บัดนี้รถคันนำทางเฮาเข้ามามื้อเช้านี่มาหาพ่อ
บ่ออกไกลบาทเด้อ อืม
อืม
นี่ก็หนึ่งหกศูนย์
อ
นั่น เออ
บังเอิญกันซะเหลือเกิน
ืม
เออ
อืม
นะ
อ้าวบ้านเลข
อืม
เอาจำไว้เลย
ที่แม่ก็หนึ่งศูนย์
ได้จดไว้บ่
บ้านบ้านเลข
หกบ่ครับ
อืม
ที่
มันไหลมาหาเงินเราสิห่อไว้คันเรา
คุณแม่วลีกะ
เออ
ข้อยสิกวดเอาใจเฮีย
มันบ่ลดมันมา
หนึ่งหกศูนย์แม่น
นนี่ล่ะในใจ
อืม
บ่ครับ
เออ
ข้อยจะเอาคักๆบัดแต่
อื ม
อืม
หล่นลงมาเถาะข้อยสิมากวดเอาโลด
เออ
เออ ๆๆ
แล้วก็เขาที่บ้านของเจ้าของ
เออเออ
บาดแล้วเราเอาแป้นน่ะมาตี
เลยแม่นบ่ครับ
เออ
แนบดินไว้
อืม
ครับ
สรุปแล้วมันสิได้แก่ผู้ฝัน
เออ
คนมาก็จริงแต่มันสิล่นมาพี่
แม่น
คันล่น
อา
ๆๆๆเออๆๆ
มาค่อยเอาเด้อ ต้องเอาบ้านเลขที่เรา
แม่น แม่น ๆ
อืม
ศูนย์หนึ่งหกว่าติ
ๆเออ
ป๊าดโถ
ศูนย์หนึ่งหก เฮ้อ นึกเกาะหนึ่งศูนย์หก
บ้านบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หกบ่ครับ
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกอืม
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
แล้วรถนำทางที่เขามาเมื่อเช้านี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นนำทางมากกับหนึ่งหกศูนย์ครับ
อืม
มันมีกระแสมา
เออแม่นอยู่
เอ
อยู่เด้อ
ที่ท้วงอยู่น่ะ
อืมมีมา มันต้องมีแนว
หนึ่งหกศูนย์นะ
อ
มา
ครับเด้อรถที่นำทางมาเมื่อเช้านี้
พูดถึงว่าเลขมันสิออกต่ำๆเด้อมันบ่สูงหรอ
<laughs> เออ อืม
หนึ่งหกนี่มันสำคัญมาก
หนึ่งศูนย์หกนะครับเนาะ
อ้าวหนึ่งหก นี่เรา หกศูนย์ นี่เราก็ได้ไปได้อยู่ไส
โอ้โหหลายที่เหมือนกันนะ
หลายที่นะ
นั่น
อืม
เออ
ดังตัวนี้มาเยอะอยู่หลาย
อืม
สำนัก
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าหกศูนย์เด้
อาจารย์
เออ
อ๋อ
<laughs> แอน
แม่เสลาม
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งหกศูนย์
อ่า
อืม
อืม
ผีสินเฮียน
อือ ๆ ๆ
เออ
เลย
ห้าหกศูนย์
อืมค่ะ
แล้วก็อยู่ไสอีกเนาะ
ปาซ่า
ป่าช้า
ป่าช้าอีก อืม
เออ
ก็ห้าหกศูนย์นี่
อันนี้เด้เพิ่นสำคัญตัวนี้
เออ
นี่เพิ่นสำคัญเด้นี่
อ้าวแต่ว่าเบิ่งนั่นแต่ว่าเห็นเลขห้าว่ะ
เนี่ยเบิ่งเอาโลดผู้ใดเบิ่งได้ก็เบิ่งเอาโลดเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเลขห้า
คันบ่ใกล้คันบ่ออกแต่อันต้องงวดก็คือ
อืม
ใกล้สิออกออกเลยเนี่ย
อืม
อืมจอมปลวกนี่เหรอครับแม่
แต่ว่าข่อยสิบอกข่อยสิบอกตัวเดียวนี่
ตัวไหนแม่
ตัวใดครับบัด
อันนี้คนนี้บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ
ต้นไม้นี่ละเพิ่นบอกตัวเดียวนะ
เนี่ยต้นเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นฝันได้
อืม
เนี่ยเนี่ย
ทุกงวดต้นนี้
อืม
แม่ว่าเห็นตัวใดเบิ่งดูเบิ่งให้เบิ่งดู
เอา
อืม
เอาสิออกบ่เบิ่งออกบ่
อืม อืม เอา
ตาเห็นบ่ติ
อืม
หาปู่
บิดาก็มานั่งอยู่นี่แล้วเมื่อนั้นก็เลยบอกว่า คันบ่หาสามก็หาแปดมันสิเป็นแปดแปดกับสามสิเป็นตัวเดียวกันก็เลยบอก
อืม
คันบ่สามคันบ่แปดบ่สามก็เป็นศูนย์เด้อว่าซั่น
แปดสาม
อืม
ห้องตายกากากเขา
แต่ว่าเหลียวเห็นแต่ทีแรกพู้นเลขห้า
เดี๋ยวให้แม่ให้แม่เพื่อนดูก่อนให้แม่เพื่อนดูก่อน
แปดห้าสามศูนย์โอ้งวดก่อนเพราะมันบ่ออกห้าศูนย์แล้วแม่นบ่แม่
เพื่อนกำลังจะดู
อืม
อืม
ต้นนี้เพิ่นนี่แหละสำคัญกว่าหมู่อยู่นี่เดี๋ยวนี้
อืม แม่เห็นตัวใดล่ะ
อันเดียวนี้แม่พันเห็นเดียวนี่
โอ้มันเห็นติ
บ่ ตัวเดี๋ยวนี้แม่พันเห็น คันเห็นแม่สิท่วงรถ
เออคันเห็นปุ๊บตรงปุ๊บบ่บ่
อืม
แม่น
อืม
เอาเพิ่นยังอยู่คือเก่าบ่องค์เทวดาองค์เก่าที่มาบอกเก้าเจ็ดงวดก่อน
แต่ว่า อยู่ อยู่
อยู่ต้นใดล่ะแม่เดี๋ยวนี้
อยู่หม้องเก่า
ต้นพุ้นอ่ะ
เออ
ฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่เห็นแต่ว่านั่งเห็นอยู่
อืมนั่งเห็น มาบอกมาให้คือเก่าบ่
ให้กะร้อยบอกจั่งซี้แหล้ว
อืม
เออ
แล้วข่อยบ่ค่อยหัวซานะ
เออ เทวดาองค์นี้แม่เราฝันอยู่สามงวด
โอ้ครับ
เราก็บอกงวดที่สี่ผมค่อยขึ้นสวดเอ้าผมสิไปถ่ายทำให้
อือๆๆ
ผมถ่ายทำคลิปแรกก็คือคลิปเก้าเจ็ดที่เทวดาบอกแล้วนะ
อืม
เก้าเจ็ดล่างนะออกเก้าเจ็ดเป้งเลย
อืมๆๆ
ข้อยถูกมาแต่ศูนย์สาม
เออศูนย์สามแล้วตัวไหนฮะ
เดี๋ยวไม่บ่หลายเดือนมันสิบห้าบ่
ป๊าดตั้งแต่ศูนย์สามพู้นตั้งแต่ปีใหม่พู้น
เออ เออศูนย์สามแล้วก็มาออกหนึ่งห้าหรือแปดสามงวดนั่น
อืม
อืม
ศูนย์สามแล้วก็ สามแปดหนึ่งห้ามานั่น
สี่งวดติดๆเลยนะสี่งวด
เออ
อันเจ็ดแปดเจ็ดนี่แม่ถือบ่
อืม
งวดสุดท้ายเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะ
ใช่ไหม เจ็ดแปดเจ็ดช่วงนั้นน่ะเลขสามตัว
เจ็ดแปดเจ็ด
ว่า
ลูก
โอ้
เทว
ถือบ่
โอ้โอ้
เทวดาให้
งวดนั้น ได้แล้วบ่ซื้อก็ยังคือบ่ซื้อ
อืม
มาเลขนี้ก็เป็นจั่งซี้ตู้บ่เบิ่งให้ข้อยดูเนี่ยเนี่ยมันมีเดะเนี่ยตู้เนี่ยอยู่ในหนังสือนี่ก็มีเอาบ่ซั้นบ่บ่เอาอีแม่ล่ะซั้น
อืม
ก็เลยบ่พากันเอา
อืม เอ้ยบ่ได้ซ้ำ
คืองวดเบิ่ง
แต่ว่าแม่ซุซุ่งเหล่ๆไปเบิ่งดูนั่นมันสิเป็นตัวใด
เอาอีหลีสิ
อืม เขาเป็นแนวทางเลยติ
เออมันเป็นแนวทางโพดน่ะ
ห่วย ตุเจ้าว่ามันหยังสิ
จักแล้วแม่
นี่มันหยัง
นะไปจี้เบิ่งใกล้ๆดู
นี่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 เจ้าว่ามันหยัง
จักแล้วตัวใดตัวนี้
นี่แม่นี่นี่นี่ นี่ เจ้าว่าตัวใด
มันจะนอนหลับนะ
อยู่เทิงๆนี่เป็นเลขสามบ่
เออคืออยู่นั่นล่ะ อืม
คันบ่สามกับแปดหั่นเพราะว่า
เออ
อืม
สามเปียกพอดีอะครับสันล่าง
แม่นบ่แม่
ตัวนี้มุเจ้าว่าตัวใดยังได้นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ บัดนี้ตัวล่างนี่มุเจ้าว่าตัวหยังนี่นะ
โอ้ยสามเจ็ดอยู่ตัวนี้ สามเจ็ดตัว
เบิ้งรถมุเจ้านะ
อืม
มันบ่แปลกกันดอกตานั่นนะ